มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
เห็นไหม
กูยังไม่เชื่อ
อ่ะ มันต้องเพลงเนี้ยมันต้องคนมีบุญญาบารมีจริงๆถึงจะร้องได้
จริงปะเนี่ย จริงนะ
อ่ะ แต่อาจจะเป็นพี่ก็ได้
แม่ดอกสนมบานเช้า
คน
ดอกสะเดาบานตอนเย็น
อาจจะมีบารมี
ผู้หญิงอะไรแม่นาทะเลน
ไม่เป็นอะไร
อยากมาหน้าเป็นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน เห็นความกากัน
ไม่มีอะไรเขาหยอกกัน
จะรักไม่ลง
เขา เกี่ยวอะไรเพราะคนสูง มันดัง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้แป๊งไอ้แป๊งไอ้สัตว์แม่ไอ้แป๊ง ไอ้แป๊ง ไอ้แป๊งเดี๋ยว
มาสิ
ไอ้แป๊งเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอาไอ้ขี้แตกอะไรเงี้ย
มาห้ามตัวนี้
ไอเด็กละคุณ
ไป ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
ขอบคุณค่ะ
เหนื่อย
ไม่เอาแล้วเพลงนี้เหนื่อยอ่ะ
บอกแล้วเพลงอาถรรพ์
ใจเย็นๆเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
แม่ดอกสนม
เนี่ยชอบทำเมียอย่างเงี้ยโทร
นี่เป็นนรกกินหัว ขอบคุณพระพรนะครับ
ป้าของเรา
ชอบหยอกกันน่ารักแต่งเมื่อไหร่อ่ะ
ดีนะจับไว้ก็ไม่จับบีบคอป้าแล้ว
อุ้ยนางเอกปากล้ำเลยอ่ะ
หายก็เหนื่อย
ไม่เอาแล้วนะเพลงนั้นอ่ะ หวานเหนื่อยเหนื่อย
ที่มาติวเข้มให้เต็มตำรา เชื่อใจเธอนา ที่ขอมาเป็นครูช่วยสอน มาเรียนกับพี่ วิชาพี่นั้นดีแน่นอน อยากให้น้องนั้นลองดูก่อนพี่จะสอนให้ หมดตำรา
เจอคู่คนเก่ง ใช้เพลงรำพัน ถ้อยคำพร่ำหวานจะสอนนานเพียงใดแล้วนะ ถ้าครูเท่าไร จะสอนให้ สักกี่วิชา กลัวผู้นี้ ไม่มีเวลา ให้ต้องมา ร้อนรุ่มกุ้มใจ
สวยจริงนางเอก เหมือนเด็กเป็นสาววัยรุ่น อยากถามแม่คุณ ทำบุญมาด้วยอะไร ชื่อเสียงดังเด่น อย่าไปเล่นกับคณะใคร ใครมาขอ พี่ก็ไม่ให้ เพราะอยากอยู่ใกล้ ชิด กัน
อารมณ์เป็นหนึ่ง ซาบซึ้งสวงใน แทบทนไม่ไหว เหมือนผู้ชาย เวทมนต์อาถรรพ์ จะมา หอมแก้ม อย่าทิ้งแอมไปก่อนแล้วกัน เรื่องเจ้าชู้ ใครก็ รู้ทัน ระดับอาจารย์เชี่ยวชาญน่าดู
รักต้องเข้าใจในรักครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวกำลังเข้าสู่ให้ถอดใจความสำคัญติดตามชมรับรางวัลน้ำใจด้านซ้ายด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับพระเอกผู้นำทีมงานนะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณคุณพี่ใจพระด้วยนะครับที่เดินทางมาจากทุกๆสถานที่นะครับท่านรวยอยู่แล้ว
ไม่รอสโน บานชา
โอ้ ย
เอาดิ
เอาดิเอาดิ เอาดิเดี๋ยว
คนนี้ก็สู้นะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ท่านที่มอบรางวัลให้กับ พระเอกผู้นำทีมงานและ น้องแอมปริญญานะครับ
และจิ้ม
อะไร พระเอกก็มีอย่างนี้ด้วย
อุ้ย
นี่น่ารักมากเลย
น่าจะ
ไม่ให้กินไม่ให้กิน
มึงวางดีๆมึงวางดีๆเดี๋ยวลูกกูก็ขโมยแดกหมด
โอ้ยเขาไม่กินหรอกขนม โอ้ยรุ่นนี้ซื้อขนมมาฝาก
ยามนี้ข้ารองพญา มาทำศึกสงคราม เสร็จศึกคราใด ข้าจะกลับมารับเจ้าไปแต่งงาน
พระองค์เป็นเจ้าเหรอเพคะ
ถูกต้องแล้ว ธรรมรงค์วงนี้ ข้าขอมอบไว้ให้กับเจ้า เพื่อเป็นสักขีพยาน ว่าข้าจะมารับเจ้าไปแต่งงาน
งั้นหม่อมฉันลั่นทมจะรอนะเพคะ
รอข้านะ
อย่าลืมคำมั่นคำสัญญานะ
ดูแลเต็งด้วยนะจ๊ะ เชิญพระเจ้าค่ะ ท่านผู้ชม